ซินแสเข่ง ผ่าดวงตัวเลข 31 และ 32 ชี้มหันตภัยและอุปสรรคชะตาผู้นำ อาจารย์ชนม์ทรรศน์ ฤทัยผ่อง ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้วิเคราะห์ดวงชะตาผู้นำรัฐบาลจากตัวเลขลำดับในการดำรงตำแหน่ง ชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคและปัญหาใหญ่ที่รออยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แพทองธารชินวัตร และนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 อนุทินชาญวีรกุล แพทองธารชินวัตร หมายเลข 31 เป็นตัวนำพาให้เกิดอุปสรรคและมหันตภัยในการปฏิบัติหน้าที่การงาน ชีวิตมักจะโชคร้ายประสบปัญหา ไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง ถูกหักหลังและมีเรื่องสะเทือนใจอย่างรุนแรง ตัวเลขบ่งบอกถึงอุปสรรคที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ทำให้ตกดวงกาลากินี เฉพาะสตรีเพศต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุและการผ่าตัด ตำแหน่งหน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคและไม่ได้ดั่งใจ ก่อให้เกิดความเป็นศัตรูและความขัดแย้งการทำงานไม่ราบรื่น มีอุปสรรคขัดขวางอยู่ตลอดเวลา นายกลำดับที่ 32 คุณอนุทินชาญวีรกุล ตัวเลข 32 ต้นดีปลายร้าย ซินแสเข่งวิเคราะห์ว่าหมายเลข 32 ของผู้ที่รับตำแหน่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแห่งความโหดร้ายปี 2568 นี้ ไม่แตกต่างจากหมายเลข 31 และยังคงเป็นตัวเลขมหันตภัยอย่างต่อเนื่อง เปรียบเหมือนถูกวางยา การบริหารงานจะมีความขัดแย้งของบ้านเมืองต่อเนื่อง ทำให้ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ลักษณะบุคคลตามเลข 32 เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่เสน่ห์นี้อาจนำมาซึ่งทุกข์และอุปสรรคได้ มีความยึดมั่นในอุดมการณ์งานทุกอย่างต้องทำด้วยตนเอง หากไม่ทำเองจะประสบความล้มเหลว ระวังเรื่องอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรัง ผู้นำชายต้องระวังเรื่องสตรีเพศ ที่อาจสร้างความเดือดร้อนและอุปสรรคให้เกิดขึ้น จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ แต่ตัวเลขนี้เป็นแบบต้นดีแต่ปลายร้าย อาจมีลางร้ายติดตัวที่ต้องระวัง ซินแสเข่งย้ำว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ แต่ผู้นำจะต้องแก้ไขด้วยตนเอง โดยการ 1. ระวังและรู้จักหลีกเลี่ยงในสิ่งที่จะเกิดขึ้น 2. รู้จักปล่อยวาง 3. เสริมสร้างความเข้มแข็งมั่นคงในตนเอง หากผู้นำรู้จักปฏิบัติตามนี้ ก็อาจจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าไปได้
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผูกดวงชะตา ผูกเลข รหัส ระบบสุริยะจักรวาล ว่า บางทีตัวเลขนั้นมันก็บ่งบอกถึงเส้นทางของชีวิตมนุษย์ที่มีโอกาสที่จะเป็นไป ผู้ที่ มีตัวเลขเพื่อที่จะนำพาตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเองนั้นไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนั้น ก็ทำให้มีอุปสรรคได้เหมือนกัน เรามาดูนะครับว่าตัวเลข นายกรัฐมนตรี คนที่ 31 ในอดีตที่ผ่านมานั้น ตัวเลขนั้นบ่งบอกถึงอะไร คำว่า 31 นั้น ก็หมายถึงว่า ชีวิตมักจะมีโชคร้าย ที่จะประสบปัญหา ก่อให้เกิดเป็นอุปสรรคเกิดขึ้น และถ้าหากว่า มีผลกระทบเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัด และเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีโอกาสที่จะพลัดพรากแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่สมหวัง จากการกระทำนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความราบรื่น มักจะมีอุปสรรคและคอยขัดขวางอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าหากว่าผู้ใดก็ตาม ที่มีหลักของเลข 31 เป็นตัวนำพาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะส่งผลให้เป็นอุปสรรคเกิดขึ้น เปรียบเสมือนกับการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ก่อให้เกิดความเป็นศัตรูสร้างความขัดแย้งก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้น นั่นคือ นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แพทองธารชินวัตรทีนี้มาดู ตัวเลข 32 ของนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุลว่า เลข 32 นั้น จะบ่งบอกถึงบุคลิก ของตนเองว่าเป็นบุคคลที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตนเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม แต่เป็นคนที่มีอุดมการณ์ ยึดมั่นในอุดมการณ์ของตนเองเป็นคนที่ สามารถที่จะคิดวางแผนทำได้ตนเองเพื่อที่จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ งานทุกอย่างนั้นหากไม่ทำด้วยตนเอง ก็จะมีโอกาสพลัดพรากแล้วก็ไม่สมหวัง ชีวิตจึงเป็นแบบว่า ในช่วงแรกก็อาจจะดีขึ้น แต่พอไปช่วงหลังเขาเรียกว่าผลร้ายก็จะตามมา ด้วยเหตุนี้การที่จะขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็ควรที่จะต้องระวังไว้ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ และถ้าหากว่า หมายเลข 32 นี้เป็นของผู้ชายที่มารับตำแหน่งหน้าที่นายกรัฐมนตรี ก็ต้องระวังเรื่องเพศตรงกันข้าม หรือผู้หญิงที่จะสร้างความทุกข์สร้างความเป็นอุปสรรคให้กับตนเองในการปฏิบัติหน้าที่ และถ้าหากว่าในดวงชะตานั้น มีเรื่องของเพศตรงกันข้ามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะทำให้ อนาคตนั้นไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ หมายเลข 32 นั้น มีโชคดีอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือ มีดวงอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่และได้รับการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น หมายเลข ประจำตำแหน่ง ในการขึ้นมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็อาจจะมีความหมายด้วย แต่สิ่งที่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงไม่ดี บ่งบอกถึงเป็นอุปสรรค ต้องแก้ด้วยตนเอง ต้องรู้ด้วยตนเอง อะไรคืออุปสรรค อะไรคือปัญหา อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น ต่อหน้าที่ตำแหน่งและการงานของตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องแก้ด้วยตนเอง ตัวเลขไม่สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราจะแก้ปัญหาต่างๆนั้นด้วยการระมัดระวัง หลีกเลี่ยง ก็จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ